เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมามีข่าวบุญมาบอก อันนี้คืออกเหลาอกเหลาประตูหน้าต่างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน อันนี้คืออกเหลา อกเหลาก็ตึกว่าประกบระหว่าง ประตูสองบานหน้าต่างสองบานนะ เขาเรียกว่าอกอกเหลานะ อันนี้ช่างจากลำพูนช่างเต้ทำ ช่างเต้ทำช่างเต้อยู่ลำพูนนะ ทำอกเหลาตรงนี้นะตัวหนึ่งค่าแรงเก้าร้อยบาทนะ ก็ร่วมมือร่วมกุศลกันได้ญาติโยมทั้งหลาย อันนี้อกเหลา ติดประตูและหน้าต่างที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ตัวหนึ่งนี่ก็ ก็เก้าร้อยบาทค่าแรงนะ อันนี้อกเหลาให้เห็นเนี่ยยังไม่ได้ขัดนะยังไม่ได้ขัด ก็หลายๆคนคงถามมาว่าเอ๊ะทำบุญอะไรบ้างวัน เทโวโรหณะเนี่ยก็ทำนี่เลยอกเหลาทั้งหมดมีสิบเก้าตัว อ่าสิบเก้าตัวตัวหนึ่งค่าแรงเก้าร้อยบาทนี่ยังไม่ได้ขัดนะนี่ อันนี้คืออกเหลาติดที่ประตูบานประตูทางเข้าทางออกสองตัว และหน้าต่างอีกสิบเจ็ด สิบเจ็ดช่องนะ อ่าก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันเข้ามาตามกำลังศรัทธานี่คือ อ่าข่าวบุญข่าวกุศลวันนี้ที่มหาวิหารพุทธปริพานขอเจริญพร